ผู้หญิงคนนี้ไปมู สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ ผู้หญิงคนนี้ไปมู วันนี้ EP นี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นกระต่ายจ้า เอ๊ะแบลไหมคะ โอ้
ถูก
ถูกต้องมาก
วันนี้หลังจากที่เราไปอินเดียไปหาพระแม่ตาลามาแล้วช่วงนี้
ใช่
ช่วงคลิปลงนี้จะเป็นช่วงของเทศกาล Pride month
ถูก
ถูกต้องเทศกาลที่เราจะพูดถึงเทศกาลว่าสั้นเทพที่เราจะพูดถึงก็คือเทพทู่เอ๋อเสิน เทพแห่งความเป็นชายรักชาย
ใช่ของชาว LGBTQ ใครที่อยากมีความรักกับเพศเดียวกันนะคะ ที่ยังหาคู่ไม่ได้หรือว่าชาตินี้ไม่มีคู่สักทีลองดู แล้วเทพองค์นี้เนี่ยเป็นของศาสนาอะไรอะคะ
มันเป็นของจีนอ่ะจะว่าพุทธก็มันเป็นเหมือนความเชื่อเฉยๆอ่ะความเป็นเทพที่มาจากความเชื่อตามคติจีนอ่ะอาจจะเป็นมหายาน
อ่ะ เทพเจ้าจีนถูกไหม
ใช่ใช่
อ๋อแล้วหนูอยากรู้ว่าประวัติของเทพเจ้าองค์นี้เนี่ยเป็นใครยังไงคะ
ก็คือหนูอยากรู้สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็น LGBTQ เนาะเราก็อยากรู้เริ่มเลยค่ะ
ๆด้วยอ่ะเราอย่างนี้ก่อนว่าฉูเอ๋อเสินเนี่ยความจริงอ่ะเขาก็เป็นคนปกติ
อ่าฮะ
feel จีนอะเนาะจีนชอบเอาแบบคนปกติมาเป็นเทพมันตำแหน่งมันโล่งแหละตำนานเนี่ยบอกว่าทู่เอ๋อเสินเนี่ยจริงๆอ่ะคือทหารที่ชื่อหูเชียนเป่า
อ่าฮะ
ตกหลุมรักกับนายตรวจการนายตะเวนอ่ะเนาะ
ว้ายแรงมาก
แบบ ถูกตกหลุมรักปุ๊บแล้วหูเชียนเป่าเนี่ยชอบมากชอบคนนี้มากดูทั้งวันดูทั้งคืนแล้วแบบอุ้ยชอบมากตามไปดูนายทหารคนนี้อาบน้ำ
ว้าย EP นี้ขึ้น18บวกแน่
พอตามไปดูคนนี้อาบน้ำใช่ปะเขาก็อุ๊ยแอบดูอาบน้ำเขาคิดว่านายตรวจการไม่รู้หรอกแล้วนายตรวจการรู้นายตรวจการก็เลยแจ้งหูเทียนเป่าโดนลากไปเฆี่ยนตายเลย
ว้าย โอ้ยแรงมาก
จริงๆหูเทียนเป่าอ่ะเราพอถามว่าแบบมาดูอะไรมาดูทำไมอะไรเงี้ยแล้วผมได้ฟังบอกอุ๊ยรับสารภาพว่าชอบหรือแบบการชอบชายชายมันผิดกฎหมายสมัยนั้นอ่ะเนาะ
อืม
แล้วพอตายไปใช่ปะไปเจอเหยียนโหว่ะเป็นเทพเจ้าที่เป็นแบบพญายมของจีนอ่ะเนาะ
อ่า
เจอแล้วก็แบบอุ๊ยเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ใช่ก็เราแอบเราไม่ได้ตั้งใจดูเราแอบ
เออเราแค่ไปแอบดูคนอาบน้ำเฉยๆเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอุ๊ยเห็นแล้วสงสารตายเพราะความรักเขาก็เลยบอกเทพเจ้าก็เลยให้หูเชียนเป่าเนี่ยไปเกิด เป็นเทพแห่งชายรักชายแล้วหูเทียนเป่าก็ไปเข้าฝันแล้วแบบมีคนบูชาก็เลยได้เป็นเทพแห่งชายรักชายมา
อ่า
มันมีตำนานแล้วก็แบบจริงๆหูเทียนเป่าไม่ได้แพร่หลายในจีนและด้วยความชายรักชายมันผิดกฎอะเนาะมันก็เลยไม่ได้แพร่หลายในจีนแต่ว่ามันมีการเขียนในหนังสือแบบจิ๋วปู้วี่มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับว่าแบบเรื่องที่กูไม่ได้สอนอะไรเงี้ยกูไม่ได้บอกของหยวนเหมย กล่าวถึงแบบเทพองค์นี้ที่เขาต้องเป็นกระต่ายเพราะว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมแต่ว่า ถูจื้อมันแปลว่ากระต่ายเขาถูจื้ออ่ะคือการเรียกเกย์ ชายรักชาย
อ๋อ
ในจีนเมื่อก่อน เขาเรียกว่าถูจื้อแล้วมันก็จะมีอีกคำหนึ่ง
อ๋อ
คำว่าต่วนเซี่ยวเออมันเป็นแบบชายรักชายมันแบบมันเป็นวลีใช้คำว่ามันเป็นวลีดีกว่าต่วนเซี่ยวอือไพ่ มันคือการเรียกชายรักชายมันเป็นวลีเพราะว่า มันมีตำนานว่ามันมีจักรพรรดิคนนึงเนี่ยจักรพรรดิคนนี้มีชายรักคนหนึ่งชื่อต่งเซียน จักรพรรดิเนี่ยก็ชอบไปหาต่งเซียนตอนกลางคืนแล้วก็กลับวังตอนเช้า
วาย แรง
ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยมากแล้วแบบวันหนึ่งต่งเซียนเนี่ยก็นอนอยู่ใช่ป่ะแล้วต้องกลับวังละ ต่งเซียนเนี่ยนอนทับชายเสื้อจักรพรรดิแล้วจักรพรรดิลุกไม่ได้
วายตะวันตกหลุมรัก
เขาตกหลุมรักกันอยู่แล้ว
น้อยอ่ะ
แล้วเหมือนจักรพรรดิก็แบบ เฮ้ยเราก็ไม่อยากปลุกคนรักอะเนาะก็เลยเอามีดอะตัดแขนเสื้อก็เลยเป็นตำนานเป็น สิ่งที่บอกต่อกันมาในวังจนมาเป็นคำว่าต่วนเซี่ยวอือไพ่เป็นวลีที่เรียกชายรักชาย
อ๋อ
คิดว่าจักรพรรดิโดนนินทาปะ
ถูกนินทาฉ่ำ
โอ้ต้องโดนแหละ
ถามว่าวาย แกรู้ยังจักรพรรดิน่ะเป็นเกย์
เออมันก็น่าจะเสียวๆกันแล้วยิ่งสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีอะไรทำอ่ะมีแค่นินทาชาวบ้านแหละ
บ้านชอบเมา
ชาวบ้านชอบเมาสุดๆชอบทำอะไรกันอ่ะสมัยนั้นอ่ะ
เป็นนักข่าว
เป็นทหารในวังหรือจีบเป็นไพร่เป็นทาสหรือเป็นอะไร
ไม่ใช่ค่ะพี่เป็นแม่ครัวแอบวางยาค่ะ
นั่นแหละมันก็เกิดตำนานเงี้ยเขาเลยเป็นวลีนี้ขึ้นมา
อืม
ส่วนการบูชาด้วยความมันไม่แพร่หลายในจีนเพราะว่าด้วยความชายรักชายมันไม่ได้
ใช่
สมัยนั้นอะเนาะ มันเคยมีศาลแล้วก็ถูกทำลายไปในปี1765
แล้วอยากรู้ว่า ถ้าไม่แพร่หลายในจีนเนี่ยไปแพร่หลายที่ไต้หวันหรือเปล่าครับเพราะว่าไต้หวันเนี่ยส่วนมากเขาจะมีชาว LGBTQ เยอะเนาะถูกไหม
มันก็น่าจะมีเพราะว่ามันก็มาไทยคนจีนไปที่ไหนอะมันเอาเวลาคนเราย้ายไปที่ไหนมันเอาวัฒนธรรมเอาความเชื่ออะไรไปด้วยอยู่แล้วอะนี่ว่าน่าจะได้ไปที่ไต้หวันเพราะว่าที่มันก็มีศาลอะ
อืม
แต่ถามว่าในจีนปัจจุบันยังมีศาลอยู่ไหมก็มีแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ที่ไทยก็มีศาลนะ
อืม
ที่ไทยก็มีศาลไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกเทพองค์เนี้ยก็เป็นเทพเกี่ยวกับความรัก
เขาบูชากันด้วยอะไรอะอยากรู้
มันก็เป็น feel ไหว้แบบของคนจีนนั่นแหละที่เขาไหว้กันปกติแบบขอพรเทพนั่นแหละไหว้ฟ้าดินไหว้อะไรแล้วก็มาไหว้เทพ
อ่า
เพราะเขาก็ถือว่าเป็นเทพองค์หนึ่งอะเทพจีนมันเยอะ
แล้วก็ที่ไทยอ่ะ เหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่เทพชายรักชายจะมีเทพหญิงรักหญิงด้วย ใช่ ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่ากดมากดผิดกด skip มา ก็ ขอบคุณที่รับชมกันเยอะๆ EP แรก ขอให้ถึง 1,000 วิวเลยได้ไหม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยายพูดดีๆด้วย ถึงแม้ว่ารายการยายพูดดีๆอาจจะไม่ได้อัด แต่เราก็มีรายการนี้ให้ดูต่อ เพราะว่าอัดแล้วสนุกก็ขอบคุณมากๆสำหรับ FC ทุกคน คือเรามี FC แล้ว ก็ลาไปก่อนสำหรับ EP นี้ ผู้หญิงคนนี้ไปมู สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แอบ ไม่ใช่อย่าไปแอบดูใครเขานะ
ดูได้ เราไม่ผิดไง
เพราะว่า
เพราะเรารักเขา
เรารัก
เราได้แค่แอบชอบ น้อย
อะไรวะ
ผู้หญิงคนนี้ไปมู